มาแล้วเรียบร้อย พอแล้วบ่พักกันพอแล้วบ่พอแล้วไป go home มานี่นะ go home ไปสบายดี เอฟ ซี ของ Savang Channel ทุกท่านโอ้มื้อนี้บ่ได้เอาไมค์มาลมแฮงเฮ็ดดังได้หน่อยหนึงเด้อมื้อนี้เฮามาช้อปปิ้งอยู่ flea market หรือว่ามักเซอุพุดเนาะมาติดตามเบิ่งว่ามักเซพุดอยู่เมืองนอกเขาเจ้าขายอิหยังไดเนาะเรียกว่าตลาดภาษาไทยภาษาลาวอิหยังตลาดกลางแปลนเออตลาดกลางแปลนเอาให้มาติดตามเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะโอเค ตามมาเบิ่งเลยชมบรรยากาศอยู่ตลาดนัดหรือว่า flea market หรือ Marché aux Puces เนาะเว้านี่โอ้หลายภาษาแท้เว้านี่ตอนนี้แม่นเพิ่งกะหามาฮอดเนาะพี่น้องมามาถึงตลาดตอนเช้าประมาณเก้าโมงเช้านี่แหละยังเขาเจ้ากำลังเอาเครื่องออกมาขายมันบ่ฮ้อนแต่มาตอนนี้ก็สบายดี
สาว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 ๆมาซื้อแว่นตา
พอมันบ่ฮ้อนนี่เฮาทางเลาะเบิ่งสำบายคันมายามนี้เขากำลังเอาเครื่องของมาออกโอ้ปีนี้นี่มันมาครั้งแรกเลยนี่นะมาบ่ได้มาตั้งแต่โควิดพุ่นบ่ได้มาสองสามปีแล้วหากมาเพราะว่าอยากมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเขาขายเครื่องโอ้หลายๆเด้อเบิ่งเอา
ใส่รหัสไว้ให้มึงดูทั้งสองคนน่ะใส่แว่นตาใส่แว่นตาไหม
ชมกันยาวๆเป็นบรรยากาศพุ่นมาเบิ่งพุ่นโอ้พากันแยงวอกแยงเวียนสองสาวสองสาวเอ็ม
บ่พาบ่คือตัวนั้นน่ะมันใหญ่ มันเป็นอันจังได๋บ่บ่พานะใส่
วี ข้อยตัวนี้นะ สาว เอ็ม วีใหม่นี่นี่
ใส่ตัวกลมมึงดูหั่น
สองสาวนี่พากันมาช้อปปิ้งยังย่างๆออกกำลังกายว่าซั่นนี่อ้าวเต็มที่เลยพวกเจ้านะ
บ่พาใส่ตัวกลมมึงนั่น เออนั่นแหละแล้วเขาสิถ่ายถ่ายพี่เบิ่งมาเบิ่งรูปพี่บัดนี้น่ะ
ข้อยสิเป็นมือกล้องให้เอาสิเลาะถ่ายบรรยากาศ
เอาใส่แล้วเขาสิถ่ายรูปเอา
คนมาขายเครื่องเอาคนขายเครื่องนี่ก็เป็นหลายแท้หลายว่าบ่เคยเห็นทั้ง เอฟ ซี ทั้งเมืองไทยเมืองลาวตลาดนัดอยู่เมืองนอกเป็นจั่งซี้ล่ะเบิ่งเอาเด้อบ่ธรรมดาเนาะพุ่นแต่ตอนนี้เพิ่นพากันเบิ่งอิหยังกันพวกนี้นะบ่ได้เข้าไปใกล้ก่อนจกเงินจกหยังกันแล้วบัดนี้โอ้โธ่มีการเอาหยังกันบ่จักบ่ได้ไปเบิ่งนำเฮาก็อยู่ไกลเติบอยู่เนาะเฮาก็ไปเลาะว่าพอดีกลับคืนมามาเห็นสองสาวนี่กำลังสิซื้อหยังกันบ่จัก
จกไปให้เขาหลายแท้
อ้าวติดตามเบิ่งกันไปยาวๆเฮาน่ะมันสิเป็นจั่งใดเนาะงามแล้วงามแล้ว flea market ตรูพุ่นไปเดินต่อเดินเดินเดินบรรยากาศโอ้กำลังพากันมาพวกพ่อค้าแม่ค้ากำลังหลั่งเข้ามาเพราะว่ามันก็ตอนเช้าๆอยู่เนาะแล้วก็เก้าโมงเช้าเราก็มาแต่เช้าเดะคันมาสวยมันสิแดดร้อนว่าซั่นเดะพู้นลางร้านเขาก็จัดแล้วลางร้านก็ยังบ่แล้วเทื่อเอาเต็มที่เลยสองสาวนั้นป๊าดโธ่เอากันอย่างใหญ่พวกเจ้า ย่างลางเทื่อเราก็ไปทางผู้เดียวเราแล้วก็ไปถ่ายเอาพวกนั้นพวกนี้เด้หลายคน ให้เบิ่งบรรยากาศรวมๆพู้น ธงกิเบกเขาปลิวสวรรค์เสวยอยู่พู้นน่ะธงประเทศกิเบกอยู่ ธงชาติของกีเบกรัฐข้อยอยู่นี่ล่ะนี่นะ อันนี้บรรยากาศที่ว่าพวกเขาเจ้ามากันเนาะมาเลาะกัน มันยังบ่เห็นคนลาวเว้ยมื้อนี้น่ะมีแต่สองคนนะ <laughs> ยังบ่มีคนลาวมาเทื่อมันเช้าอยู่ เบิ่งพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้ากำลังขนเครื่องออกมานี่นี่ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเอาเด้อญาติพี่น้องไผน่ะ เบิ่งนี่คือพี่น้องเราคือสิบ่ค่อยมีดอกนะมีแต่ดังโมๆ เพราะมันยังเช้าอยู่ถ้ามันสายๆหรือว่าสวยๆออกมาจักหน่อยนี่สิมีคนลาวคนไทยคนขแมร์ คนเวียดนามนี่มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เด้เนาะเขาเจ้ามาช้อปปิ้งกันมันก็นี่เขาดึงภาพมุมไกลให้เบิ่ง บ่รู้จักไผเราก็ถ่ายโลดล่ะเพราะเราได้มาแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งนี่เด้นี่ดึงมุมไกลดึงมุมใกล้ดึงเข้าดึงออกโชว์ให้เบิ่งอยู่นี่ล่ะนี่พุ่น ให้เบิ่งแต่ว่าใหญ่แท้ใหญ่ว่าอันตลาดนัดตัวนี้นะ ถ้าคนอยู่แคนาดานี่เจ้าก็เจ้าก็รู้จักเบิดแล้วล่ะให้เบิ่ง เอฟ ซี ทั้งเมืองไทยเมืองลาวทั้งอเมริกาเขาลองเบิ่ง ว่า flea market ตัวนี้นี่มันสิใหญ่ส่ำใดใหญ่แท้ใหญ่ว่าเด้พู้นนี่บ่ทางบ่ไกลๆพู้นนี่ นี่อันนี้เราก็บ่จักดอกดึงรูปตั้งถ่ายเขาเจ้าให้เบิ่งซื่อดอกนี่นี่แขกเขาเจ้ามาก็ เขามาแต่เช้าคือกันเดะบ่แม่นแต่เรามาแต่เช้าเขาเจ้าก็มาแต่เช้าคือกันบักหลายๆเต็มเครื่องเขาเจ้าโอ้จักเครื่องเก่าเครื่องใหม่มีเบิด ไผมักของเก่าก็ไปทางของเก่าเนาะทางเครื่องใหม่ก็ของใหม่ อันจื่อแต่คนเราแต่ว่าใส่สูทแดงถือธงนี่แม่นเดะนี่นะเออแม่นแล้วนี่นางเอกข้อยแล้วนี่ <laughs> กับใส่หมวกจื่อสองคนนี่แหละนี่ เบิดตลาดนัด มีแต่คนลาวเราสองคนมื้อนี้เขาเจ้ายังบ่ทันมาเทื่อติบ่ คนไทยก็บ่เห็นมื้อนี้ ขแมร์เวียดนามก็บ่เห็น มีแต่ชาวต่างชาติหลายโพด เอาชมกันไปยาวๆถ่ายบรรยากาศเบิ่งพุ่นมีฮอดจอหนังพี่น้องเห็นบ่ อยู่เมืองนอกน่ะเขาเจ้าฉายหนังกลางแปลงซี้ล่ะนี่พุ่น จอภาพยนตร์เด้อหั้นน่ะบ่แม่นจอหยังเดะขาวๆหั้นน่ะ ฉายเบิ่งแล้วเราก็นั่งฟังอยู่ในรถเราเปิด เอฟ เอ็ม ฟังแล้ว ยามกลางคืนเรามาเบิ่ง อันนี้แม่นหยังบัดนี้โอ้เรามามุมนี้เบิ่งพี่นี่ กว้างใหญ่แท้ใหญ่ว่าอันนี้พวกของเก่าติตัวแถวนี้เนาะสิแม่นอีหลี ขายของเก่าคันมาทางข้างๆนี่นะพอดีเราค่อยย่างมาเลาะพี่เด้ ซอกหานางเอกบ่เห็นสองสาวนั้นจักไปอยู่เจใดบัดนี้ หลงกันแล้วบัดนี้ก็เลยซอกย่างถ่ายผู้เดียวมาเลยบัดนี้นะ ที่อันนี้โอ้อันนี้มันร้านหมากไม้อันนี้นะนี่เออขายหมากไม้ มีตลาดสดขายหมากไม้แบบบ้านเราอีกเด้นี่นะพุ่น ขายหมากไม้ขายผักขายหยังแนวกินครับบ่บ่มีแนวกินเนาะแนวกินสำเร็จรูปอยู่ข้างใน แต่ว่าเราบ่ได้เข้าไปในดอกคร้านเข้าไปมันมีทางในอีกบักใหญ่ๆ นี่เราดึงมุมร้านขายผักให้เบิ่งเนาะมันมีขายบักข้าวโพดก็มีขายเด้นะครับ ซอกหาสองสาวนั้นบ่เห็นปานนี้มันสิไปซอกต่อก่อนบัดนี้ ตัวนี้เราก็มาใส่ตอนนี้โอ้มาเบิ่งร้านขายอันน่ะขายหยังอันนี้ขายกระเป๋าวะบ่แม่นโอ้ทางทางคนกำลังเข้ามาถ่ายคนเข้ามาให้เบิ่งนี่เด้อืมใกล้ๆร้านหมากไม้แม่นทางเข้าตัวนี้น่ะอืมพู้นทางรถเข้ามาแล้วนี่คนกำลังเริ่มหลั่งเข้ามาแล้วตอนนี้เก้าโมงปลายหน่อยหนึ่งแล้วนี่เราสิย่างมาเบิ่งแถวร้านขายกระปอกกระเป๋าถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึ่งโอ้ดึงใกล้ดึงไกลตลอดเลยเราก็ได้มีแต่ฝรั่งบ่มีคนเราเลย เขากำลังหลั่งมาถ้าสวยจักหน่อยนี่เต็มหมดเลยเนี่ยคนนี่เดินนี่มืดอื้อตื้อพู้นแล้วนี่ส่ำบุญธาตุหลวงพู้นแหละพี่น้องเอ้ยย่างกันแย่กันวื่นวั่นวื่นวั่นพู้นแหล้วนี่โอ้นี่เด้กระเป๋านี่ดึงรูปกระเป๋าเข้ามาให้เบิ่งโอ้เครื่องเล่นเครื่องใช้เครื่องสอยบ่เอิดแบบบ้านเราแล้วนี่นะส่ำสวนจตุจักรล่ะไปคันอยู่ไทยก็ได้สมัยนั้นสมัยข้อยเมือสวนจตุจักรจักเดี๋ยวนี้ยังอยู่บ่ล่ะสวนจตุจักรมื้อนี้คลองถมพู้นน่ะจักมันสิยังอยู่บ่ล่ะเดี๋ยวนี้เมืองไทยบ่จักแล้วเนาะหลายปีแล้วตั้งแต่สองพันสิบแปดเมื่อปีสองพันยี่สิบสอง
โอเค โอ้ action
สี่ปีห้าปีแล้วก็สิยังคือเก่า
Yeah, yeah, China, China.
ติเนาะ คลองถม
China 你好吗 How 你好吗
นี่โอ้เจอแล้วมาเจอสองคนนี้แล้วบัดนี้เน่
你好吗 สวาสวา How are you? Yeah, 你好
เตรียมสิกลับโอ้เขาเจ้ามาลัดอยู่ทางเมือพี่แล้วเนี่ยมาซื้อหมากไม้ท่าแล้วโอ้ <laughs> ตายเราเลยไปซอกอยู่ในซอกแท้ซอกว่าโทรศัพท์เขาเจ้าก็บ่รับเด้เขาเจ้าอยู่ในถุงย้านเขาเจ้าบ่ได้ยินอืมนี่เรา
Love dollar เก้าดอลลาร์ Yeah, good Chinese นะ <laughs> Okay, go go home now.
ซื้อหมากหมอกหมากไม้เตรียมสิกลับไปหารถแล้วบัดนี้นะเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะมันสิร้อนแล้วเดะสิบโมงแล้วเดะนี่สิบโมงแล้วมันก็โอ้ยเตรียมสิกลับแล้วเราบัดนี้นะสิบโมงแล้วเด้
สำหรับคลิป Shopping flea-market หรือว่ามักซิลฟู้ดของเราก็พอประมาณนี้แหละเก็บภาพบางๆตอนมาให้เบิ่งเนาะแดดดีจึงพากันมาช้อปปิ้งมื้อนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ขอขอบใจใน
เต็มตลอด
เอฟ ซี ของ Savang Channel ที่มาติดตามชมติดตามโอเคพบกันใหม่บ๊ายบายมันแดดเด้อ